ค่ะกลับมาคลิปที่3กันต่อเนาะก็เมื่อกี้ทำตัว ขนมปังไว้ นี่อันนี้เสร็จออกมาแล้ว แล้วก็ ตอนนี้กำลังทอดเนื้ออยู่นะคะ มันแบบว่าอันนี้มันเริ่มสุกแล้วแหละ เพราะว่า คือมันทำเหมือนมันว่าเริ่มสุกแล้วอะ เพราะตอนแรกที่ใส่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เดี๋ยวรอดูในตอนเฟรนช์ฟราย มันจะเหมือนกับว่ามันทอดจริงๆเลยอะ แบบเหมือนมาก อันนี้ชิ้นเนื้อเรา เสร็จละ เห็นเปล่าน่าทานไหม ยกวางก่อนนะ วางบนเขียงกันนะ ซึบ นี่ อันนี้สีที่ทอดแล้ว จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือยังไม่ทอดไส้กรอก เอาไส้กรอกลงมา ใส่น้ำมันน้อยไปป่ะ เทน้ำมันไปนิด เห็นไหมคะ มันจะแบบว่า ทำเหมือน สุกอะ ทำเหมือนทอดอยู่อะ อมน้ำมันน่าดูร้านนี้ <laughs> ท่วมใช่ อันนี้เหมือนว่าน้ำมันเมื่อกี้มันใช้แล้วหรือเปล่า มันก็เลยไม่ค่อย ฟูฟ้า เดี๋ยวข้ามไปดูอีตอน ลงไอ้นี่กันเลยดีกว่า ลงเฟรนช์ฟรายตัวนี้ ทีนี้ก็เดี๋ยว เรามาประกอบอันนี้กันก่อน มาประกอบกันก่อนเนาะ เบอร์เกอร์ มันเหมือนขนมปังจริงเลยนะ แล้วมันหอมด้วยดิ ตอนแรกที่ทำมันยังไม่มีกลิ่น พอมันรอสักพักพอมันแข็งตัวอะไรเงี้ย มันมีกลิ่นฮะ เหมือนมาก นี่ใส่ไป ก็ ใส่ มันต้องใส่ผักก่อนป่าวะ ใส่ผักก่อนแล้วกัน จะกินเบอร์เกอร์ไหมคะร้านนี้ต้องรอนานนิดนึง ทำลำบากลำบาก ใส่มะเขือเทศด้วย เทเลยแล้วกัน อ่ะ ก็มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น double สุดยอด แล้วก็ ปิดด้วยขนมปังชั้นบน ทำไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ มือใหม่ มือใหม่ แล้วก็เสียบด้วย อันนี้เสียบมิดไปเปล่า เบอร์เกอร์เราเสร็จแล้ว เสิร์ฟพร้อมน้ำ เป็นไงล่ะ เบอร์เกอร์เราสุดยอด นี่มันยินๆด้วยนะ เบอร์เกอร์เราเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูทอดเฟรนช์ฟรายกันจ้า